มาแล้วลูกจ๋านะครับ vivo X200 Ultra เปิดตัวแล้วก็เปิดราคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยสงวนราคามาเริ่มต้นอยู่ที่ 29,000 กว่าบาท ด้วยความน่าสนใจของเขานะครับ ก็คือในเรื่องของเลนส์นะครับที่เป็นเลนส์เสริมพิเศษเลนส์ ZEISS ที่สามารถซูมได้สูงสุดนะครับ เปรียบเสมือน 1,600 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ แต่ว่าขายแยกนะครับผมเขาไม่ได้แถมมา ซึ่งอันนี้ก็อยู่ในการคาดการณ์ของตัวผมเองนะครับผมซึ่งปกติของราคาแบบนี้นะครับผมถ้าแถมมาก็จะเกินไปนะครับผมอันนี้เขาขออนุญาตขายแยกนะครับเหมือนกันกับ photography kit นะครับผมหรือว่าอุปกรณ์เสริมที่ใส่เข้าไปแล้วเหมือนกับกล้อง DSLR ก็ขายแยกเหมือนกันนะครับเรามาดูสเปคชัวร์ๆกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมมาพร้อมกับ Snapdragon 8 Elite เหมือนที่เราคุยกันไว้เป๊ะๆเลยนะครับผมมาพร้อมกับจอนะครับเป็นแบบ LTPO AMOLED 8T นะครับความละเอียด 2K plus กันเลยทีเดียวนะครับผมค่า refresh rate 120 Hz นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของกล้องนะครับมาพร้อมกับ 3 เลนส์นะครับเหมือนที่เราคุยกันไว้เป๊ะเลยนะครับผมเลนส์แรกนะครับผม 50 ล้านพิกเซลกับ Sun OIS นะครับเป็นเซ็นเซอร์ของ Sony LYT 818นะครับ50 ล้านพิกเซลเนาะเลนส์ Ultra Wide นะครับผมตัวนี้ 50 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันนะครับผมเป็นเซ็นเซอร์ตัวเดียวกันกับ main หลักเนาะแล้วก็ไฮไลท์เลยนะครับตัวนี้เป็นเลนส์ telephoto นะครับผมตัวนี้เป็นเลนส์ ZEISS เนาะความละเอียดสูงสุด 200 ล้านพิกเซลนะครับสามารถซูมได้นะครับผมไม่เสียความละเอียดได้ที่ 3.7 เท่ากันเลยทีเดียวนะครับผมแต่ถ้าไม่จุใจนะครับคลิปก่อนหน้านี้น้องแฟมทำไว้แล้ว สามารถซูมได้สูงสุดเนี่ยบอกเลยว่าโหดมากๆนะครับผมด้วยการที่ประกอบอุปกรณ์เสริมเข้าไปนะครับผมซึ่งเลนส์นี้จะเป็นเลนส์ ZEISS นะครับผมเป็นเลนส์พิเศษที่จะต้องขายแยกนะครับผมซึ่งเลนส์นี้นะครับสงวนราคามาอยู่ราวๆประมาณนะครับ 5,900 กว่าบาท อันนี้ผมแปลงค่าจากเงินหยวนเป็นเงินบาทนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากซื้อ photography kit นะครับแล้วก็เลนส์ ZEISS ที่เป็นเลนส์เสริมเนี่ยบอกเลยว่าเขาสามารถซื้อได้แบบ combo นะครับราคาจะอยู่ราวๆประมาณ 7,600 กว่าบาทนะฮะก็คือสามารถได้ทาง photography kit นะครับที่เป็นตัวคล้ายๆกล้อง DSLR แล้วก็เลนส์เสริมด้วยที่เป็นเลนส์ซูมใหญ่ๆของ ZEISS นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าราคานี้ค่อนข้างคุ้มนะครับส่วนสเปคอื่นๆนะครับผมอย่างที่คาดการไว้เลยนั่นก็คือความจุเริ่มต้นครับเป็น RAM 12 GB Storage 256 ไม่ต่างจากนี้นะครับแบตเตอรี่ให้มา 6,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว 90 วัตต์แบบมีสายนะ แต่ว่าไร้สายเนี่ยรองรับสูงสุดที่ 40 วัตต์นั่นเองนะครับเพราะก่อนหน้านี้ข่าวลือมาบอกว่า 45 วัตต์แต่จริงๆได้แค่ 40 วัตต์นะครับสำหรับชาร์จเร็วไร้สาย ซึ่งสเปคต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็รอเครื่องที่จะเข้าไทยนะครับแล้วก็เปิดตัวแบบ global กันอีกทีนึง ซึ่งถ้าเกิดว่าเปิดตัวแบบ global เนี่ยจะต้องมีการนำเข้านะครับผมแล้วก็ต้องมีการเพิ่มภาษีออกไปต่างๆนะครับผู้ชมล่ะครับคิดว่าน้อง vivo X200 Ultra ตัวนี้จะเข้าไทยเมื่อไหร่ และจะเข้าในราคาเท่าไหร่ ก็อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ